คริสเตียโน โรนัลโดระบายความในใจหลังถูกถามถึงเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุด คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของอัลนาเซอร์ ยอมรับการอำลาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือช่วงเวลาที่แย่ของอาชีพค้าแข้งแต่ก็ทำให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และกลายเป็นคนที่ดีขึ้น บางครั้งผมต้องผ่านอะไรบางอย่างก่อน เพื่อจะดูว่าใครอยู่ข้างผมบ้าง ผมไม่มีปัญหาที่จะบอกว่า ผมมีช่วงเวลาที่แย่สำหรับอาชีพของผม แต่ไม่มีเวลาให้มานั่งเสียใจหรอก ชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของผม เมื่อคนเราอยู่จุดสูงสุดของยอดเขาเรามักจะมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้ผมมีการเตรียมตัวมากขึ้น และเรียนรู้ว่านั่นคือสิ่งสำคัญ เพราะผมไม่เคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาก่อน เหมือนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และตอนนี้ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ดีขึ้นนะ สำหรับโรนัลโดมีโปรแกรมลงสนามช่วยทีมชาติโปรตุเกสทำศึกยูโรรอบคัดเลือกนัดแรก ด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิกเทนสไตน์